สวัสดีทุกคนก็วันนี้มาอยู่เกม The Baby in Yellow นะครับใน part ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะมาเล่นเกมนี้กัน ซึ่งเป็นเกมที่เรียกว่า เอ่อ เด็กโง่ๆคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหัวโล้นๆนั่งอยู่หน้าเนี่ยซึ่งไปไหนก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีอะไรสักอย่างจัดการมันมาดูกันว่าเราจะทำอะไรกัน ไปแล้ว อืม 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 ไอเด็กเป็ด อืม ดูมันดูมันมองดูมัน บอกได้ มองหน้า มองหน้า ไปเลย ไปเลย บินไปเลย อะไรอะไรอะไรจะโกรธอะไรหืมหืมหืมนอนเนี่ย นอนนี้ไปเลย นอนห้องน้ำปิดประตูด้วยอ้าว เอ๊ะ เชี่ยแม่งน่ากลัวไหมอ่า อะไรอืมอืมอะไรอืมอะไรอืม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  ฟังไม่ได้เด็กเป็ดมาเล่นกับข้า จะให้มันมาก อ้าวร้องไห้ เอามาร้องไห้มันมันทำหน้าตา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำหน้าตาเศร้าไอ้เหี้ย เอ้า เอ้ยมันไม่ให้มันโกรธใช่ไหมมันทำหน้าตาเศร้าไอ้เหี้ยว่ะแล้ว คือกูกูต้องทำอะไรให้มันอ่ะอะ เอานมเหรอ อ่ะอ่ะกินนมไหมไอ้หนู อ่ะโอเคยิ้มนะใช่ไหม มึงยิ้มไหม อืม มันต้องมัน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 เออมันต้องเข้าห้องน้ำใช่ไหม อ่าแล้วก็วางวางไว้นี่อ่าวางไว้เลย เปิดน้ำไงอ๋อพ่ออ้อมอยู่นี่กูเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนไม่เป็น ไอ้ ทิ้งแม่งเออกูต้องเปลี่ยนยังไงต้องไปไหนอ่ะเนี่ยนั่งเนี่ยแล้วก็ไปเอาของมา หรืออะไร ใช่ปะ ขึ้นข้างบน เปิดประตูไม่ได้ล็อก ล็อกหมด อ่านี่เปิดได้แล้วกูต้องไปเอาตรงไหนอะฮะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ผ้าอ้อมใช่ไหม ผ้าอ้อมอ้อมอ้อมอ่าผ้าอ้อมมันอยู่เอาตรงไหน เอ๊ะ เกียร์ตกใจ เฮ้ยดูหน้ามันดีได้เลยน่ากลัวมากเลย เอ่อผ้าอ้อมมันต้องเอาตรงไหนอ่ะ ฮัลโหล เดี๋ยว ผมแม่งไปแช่แม่ง อันนี้ มานี่ เฮ้ยจับไม่ได้แล้วอะไรเนี่ย กูต้องเอาไหนอ๋อนี่ เชี่ย what เฮ้ย มึงมาไปได้ยังไง ยิ้มหาแม่งเอ้ยเชี่ยแม่งน่ากลัวแม่งแบบว่า อืมอะไรอะไรหรอร้องหึหึ หึร้องร้องเหรอหึ ยัดถังขยะมั้งอืม อืม หลุดเฉยอยู่ไหนไอ้ เอามาไหน What the fuck อ่าเอาตกอะ ไปนั่งไปอืม นี่จะกลายเป็นผีตอนไหนบอกข้ามา ไอเด็กโง่ อะไรนอนไปเลย ไม่ต้องร้อง นอนไปปิดไฟให้แป๊บหนึ่ง อ่ะนอน นอนซะ ไปละโชคดีนั่งทีวีละ แล้วมันก็บอกให้นั่งดูทีวี อ่า นั่งแม่ง มึงจะเจออะไรบ้างวะ เงียบเฮ้ย อะไร อะไรเป็นไร เด็กเป็ดไอเด็กเป็ด อะไรร้องทำไม เฮ้ย อ้าว พวกร้องอยู่ไหน เอ้ยชิกูร้อนแล้ว อะไร อะไรหืมอะไรหืมอะไรหืมร้องทำไมจะดูหนังหืม หืม อะไรหืม นอนไปเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง นั่งนี่แหละไม่ต้องไปไหน อืมอ่านมไม่มีอ่าเรียบร้อย มาได้ยังไง ไปเลยยออือนั่งไป อืมนอนไป ปิดไฟให้ ปิดประตูให้ด้วยอ่ะ กูจะไปนั่งดูทีวี มึงเปิดอ่ะฮะ มึงเปิดอ่ะฮะ มึงเปิดอ่ะจะไปดูหนัง ข้าจะไปดูหนังซีรีส์เออ โอเค หลับละ หลับ ทุยอ้าว อะไรวะเนี่ย อ้าว what chapter สองเหรอ เอ่อต้องไปอุ้ม baby มา baby อยู่ไหนอ่ะ baby หายมึงอีกแล้วเหรอ โอ้ my god อะอะไร มองหน้าทำไม หือทำหน้าโกรธหือทำหน้าโกรธ ทำหน้าโกรธหือ รู้จักมวยปั้มปะ อืมมวยปั้ม นั่งไปเลยนั่งไปเลย นั่งไปเลยนั่งอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวไปเอาของมาให้ นม จับปิดไฟอะไร ปิดไฟมึงเล่นเหรอฮะมึงชอบเล่นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดเปิดทำไม เดี๋ยวมัน เปิดประตู อีเด็ก ปิดไฟเหรอะฮะ อืมกินไปเลย อ่ะมึงอืออีกแล้วอืออีกแล้วเหรอ นั่งอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวพี่ เอา เอา what เอ้า what the fuck หายไปไหน ไอเด็กประวัติศาสตร์กูทำอะไรมึงไม่ได้ ดูหน้ามันจิ้ม ดูหน้ามันจิ้มหน้าแม่งแบบ พวกโรคจิตหื่นกามอ่ะ กูต้องไปตามหาใช่ไหมโอ้โหไอ ไปเอาที่ไหน โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ อยู่ไหนนี่ จะอ้วก แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ นอนไปอยู่นั่นเลยมันอยู่นั่นเลยเอ้าเปิดได้ไง What the fuck ห้องนี้เปิดเฉยเอ้ามันมาอยู่ข้างบนได้ไง อันนี้ เด็กเปิด ไปใส่ไป ชอบจับไปนอนเลย เฮ้ย กูรู้สึกกูเห็นอะไรบางอย่างนะ ผมเห็นอะไรบางอย่างคุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหม เมื่อกี้มันกลายเป็นไอเด็กเปรตที่เรียกว่าตาแดงกลายเป็น super super baby อ่ะ ไปนอนเลย คิดว่ามึงจะกลายร่างเหรอ กลายร่างนะเหรอ กลายร่างกูจะกลัวไม่กลัวหรอกนะไปนอนไป ปิดตู้ให้โธ่ ไปละดูทีวีต่อละดูซีรีส์วันนี้มีซีรีส์อะไรเมียน้อยหรือเปล่า ไม่ใช่ เฮ้ยนั่งพักสักทีนะ จะมาอีกปะ ดูดิ เอาละต่อกันเลย ใน chapter ที่สามนะครับ ซึ่ง เด็กมัน โอ้โหมาถึงก็ร้องเลยเหรอ อ่ารีบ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 แป๊บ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 ใจเย็นใจเย็นเพิ่งร้องเปิดแล้ว จ๊ะเอ๋ ร้องทำไมหืม อีปิดนอนไป เอ้ยปิดประตูไว้ด้วยอ่าเป็นไงเป็นแม่ที่ดี เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อยู่บ้านเราก็เป็นอะไร แต่ไข้ขึ้น มันเขียนว่าอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องเย็นไปอย่างเงี้ย เอาเอา เอา กูจะเอาควันออกมาให้ไอ้เด็กเป็ดอ้าวบ้านกูกลายเป็นอย่างเงี้ยไหมเนี่ย คืออะไร อ้าวดูหน้ามัน อ่ายิ้มแล้วหน้าถ้าหัวหัวหัวมันน่าตบมากเลย ขอตบสักทีดิ มันอืออีกแล้ว ต้องพานไปนี่อีกไหมเนี่ย ต้องพานไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรใส่ผ้าอ้อมใหม่ใช่ไหม มา นั่งไปนั่งอืมนอนไปช่างแม่ง จับมาเฮ้ยเฮีย มันบนหัว บนหัวพองเป็นตุ๊กตา เฮ้ยเฮ้ยเฮีย ชิบหายละชิบหายละเฮียนี่ไง เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย กูต้องเอาของ ของไปบูชายันมัน อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอือกระเด็น กระเด็น เป็นไง กายร่างไอ้เด็กซาตาน คล้ายๆกับหนังเรื่องหนึ่งที่มันเป็นแบบว่าที่เป็นเด็ก เบบีที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยเฮ้ย เอ้า เอ้าเอ้า เอ้าไปเฉย ต้องตามไปปะเนี่ย นี่เปิดไฟแล้วเหรอบ้านมีแต่หมอกควันหรืออะไร เอาต้องไปดูเอ้าเอ้าเอ้า ลอยขึ้นไปแล้วเอ้า บินไปแล้วไปรู้ไปไหนอะไรอ่ะ ข้างบนเหมือนเป็นอะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะ ไปต่อในคราวหน้านะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดซับแล้วก็แล้วกดไลค์แล้วกดแชร์นะครับถ้าใครอยากให้เล่นต่อนะ กดไลค์เยอะๆนะก็เกมนี้ เจอในใหม่ในคราวหน้าก็พักไปเพียงแค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย